ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสอน อาหาเงินฟรีจากแอป TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับ ให้กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ สำหรับคน ที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอป TikTok นะครับ ถึงจะได้เงินนะครับ พอกดที่ลิงก์เข้ามาแล้วนะครับ ให้กดคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้ผมดาวน์โหลดในเครื่องไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าแรกนะครับ กดที่มาคำว่าฉันนะครับ จะมีรูปเหรียญด้านบนนะครับ กดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เราเชิญเพื่อนหนึ่งคนนะครับอตอนนี้จะมีโบนัสนะครับ ปกติจะได้สี่ร้อยนะครับ จะได้บวกเพิ่มอีกห้าร้อยหนึ่งบาทนะครับ เชิญคนที่สองจะได้สี่ร้อยนะครับ คนที่สามสี่ร้อยนะครับ ก็จะเป็น เชิญเพื่อนหนึ่งคนจะได้สี่ร้อยนะครับ วิธีการเชิญเพื่อนนะครับ ให้กดคำว่าเชิญตรงนี้นะครับ แล้วกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ จะได้ ไม่ต้องกรอกรหัสนะครับ เพียงแค่เพื่อนโหลด ผ่านลิงก์ของเราเราก็จะได้เงินนะครับ คนที่เชิญนะครับจะได้หนึ่งจะได้สี่ร้อยต่อคนนะครับ ส่วน คนที่สมัครต่อเรานะครับ จะได้แปดสิบบาทนะครับ ส่วนการถอนนะครับ ก็กดมาที่ตรงนี้นะครับ ก็ถอนเงินนะครับ สามารถเลือกถอนได้นะครับ ทั้งพร้อมเพย์ทั้ง TrueMoney Wallet นะครับ ตัวนี้จะเป็นประวัติการถอนนะครับ สามหมื่นแต้ม สามหมื่นแต้มนี่ได้จากการดูวิดีโอนะครับ ส่วน เชิญเพื่อนยังไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่เคยชวนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับเอาลืมให้ดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นรายได้ที่เราถอนไปแล้วทั้งหมดนะครับ ส่วนวิธีการดูวิดีโอให้ได้เงินนะครับ ก็ ให้เรากดไปที่ดูนะครับ จะมีเหรียญขึ้นตรงนี้นะครับ เราถึงจะได้เงินนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยโหลดนะครับ เราอยากได้เงินฟรีๆนะครับ ก็ฝากลิงก์ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ